ได้กีต้า์มาใหมา่ซูโมกเงินอะมาดูซูโมะสาวซิต็มสั่งกีต้า์มาใหมา่ใสเ่เปิดเปิด ขอมู่อคืนเลยใปดสิบพันเลยครับอ,อันน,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 นี้อันนี้กีตาร์พวงอ่ะอันนี้กีตาร์ไฟหางกันได้หน,น,น่อยไหมประมาณเลขสีเขียวนี่สิอะไนระ มือสองต่อเปไปคูณโฮถาจากมือเนี่กีตาร์อะปรนี่ปเปลี่ยนไปขอบใจพี่ชายต่อได้อพี่ชายต่อฝ่า,าให้อาห <c oughs> ุ่ข <c oughs> อบ <c oughs> มันงามแล้ว สายบ่มีอนัอนนั้นหายอันนั้นหายไม่ยอันนี้นะบางยูทงหรือเอาสากะสากะนี่หอมาเลยเหรอ <ừ. S 1> ท่าไรน,นี่บุบบล้ <laughs> เวเราะงามงาม ได้มือสองมาจากอาจารย์อาจารย์ก็ออ่าโอเค